นะคะ เราจะมาเล่นเกม เถอะ คู่กัน มา โอ้โห แตกอันนี้แหละ เอา ติดบั๊ก อุตส่าห์วางบล็อกไว้ โอ้ย แน่ ไม่นะ แน่ เอ้า ผมได้มาเนี่ย โอ้โห โอ้โห มา งั้นก็ตบ ไป ไป โอ้โห ทวนยังไงดีนะ โห แล้วก็มีด จะปะ กูจะเอาอันนี้เป่าเล่นไปด้วย ชัก นี่ไง ดักชักว่าว ปืน นี่คืออะไรอะ <laughs> ดาบ จบไปทีเดียวขนาด โอ้ ดาบ ไอ้ที่นี่ก็เป่า มา เป่า เป่าเสียงกวางมาด้วย โอ้โห เล่นไม้เบสบอล คิวดาบนี่ โอ้โห เอาเว้ย
นู่น มีคนหน้ามันทำ
ถังแก๊ส
ไอ้ชาโค มีคนหน้ามัน มันทำนมชาโคหก ทำนมชาโคหก ชาโคจะกินอะไร คนหน้ามัน
โหมด easy โมโห ไม่เหลือ